สนับสนุนโดย ยาแคปซูลสมุนไพรรางแดง โทร 092-352-4446
เรารู้สึกยังไงบ้างแบบว่าเราร้องลูกทุ่งมาตลอดแล้วจะมาปรับเป็นแบบลูกทุ่งอินดี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ จริงๆแล้วผมก็ ร้องเพลงได้หลายแนวนะ
อ่าฮะ
ตั้งแต่จงเก็บใจรอเห็นไหม
อ่าฮะ
ผมเริ่มมาตั้งแต่ยุคกี่ปีแล้วอะ
ค่ะ
นั่นคือแนวกึ่งๆเพื่อชีวิต
อือฮึ
ก็ทำมาก่อน
อืม
แต่ว่ายุคนั้นยัง ไม่ได้รับความนิยม ตอนนั้นยังไม่ลูกทุ่งเพื่อชีวิตยังไม่ได้รับความนิยม
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไม่เกิด
ค่ะ
ก็ ไม่ลำบากใจเพราะว่าร้องเพลงได้หลายแนวครับ
แล้วจะมีแบบปรับมาร้องแบบว่ามีสำเนียงอีสานด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าช่วงนี้อีสานมาแรงนะ
อ๋อสำเนียงอีสานผมก็ได้ฮะเพราะว่าอยู่กับนักร้องอีสานเยอะอย่างมนต์สิทธิ์สำราญ
อ่า อ่า อ่า
เขามีอะไรกันแล้วผมก็ร้อง
อ่าฮะ
<laughs> เพราะว่าเมื่อก่อนที่อยู่ชัวร์ช่าช่าก็ร้องนะ
อ่าฮะ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาว่า แต่จะเกรงว่าคนอีสานจะรับหรือเปล่าแค่นั้นเนี่ย
อ่า
เพราะเราคนภาคกลาง